เจริญเจร
เจิริญเจริญนะ
ญหลานที่รัก <laughs>
หลานที่รัก คุณยายที่เลี้ยงผมมาแต่เด็กนะเนี่ยคุณยาย
เออเนี่ยเรื่องนี้ดูนมเหี่ยวนั่นนั่นเนี่ยดูนมเหี่ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนมเหี่ยวนะ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมถอด small talk ก่อน ใช้ small talk อยู่ ให้หูฟัง
อืม อืม
เนี่ยคุณยายผมอายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
อืม เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดแล้ว
เก้าสิบเอ็ดปีแล้ว
ครับ ที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่
เออ มึงเห็นแล้วไปมึงนังไหนอันมึงมึงนั่งไป
ฮะ โอ้รูปรูปอยู่ไอ้ที่ว่าวันแม่น่ะบ่
อันที่ไปโรงเรียนนะ
ไปโรงเรียนเห็นแล้ว
วันแล้ว
น้าส่งมาให้แล้ว
พาไปโรงเรียนนะ
ครับ
อีนางน้อย
ตั้งแต่
อีนางน้อยจูงแขนพี่กับน้องเนี่ยจะเห็นแล้วไปได้ได้แล้วไป
อืม เห็นแล้วเห็น เห็นแล้วครับ สบายสบายดีนะครับ คุณยายนะครับผม
สบายดีจ้า
คุณสาวนครับ
เจริญเจริญนะ
อืม
ฝากลูกหลานหน่อยนะ
ครับ
อืม
เก้าสิบเอ็ดแล้วคุณยายนะฮะ
อืม
สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายทวดนะครับ คุณมนัสมัสมัสนันฮะ
<laughs> เออ
น่ารัก คุณยายแข็งแรงจ้าครับ
เออ
คุณ เจ อี เอ บี ครับผม แข็งแรงครับก็เก้าสิบเอ็ดแล้วครับ เดิน ต้องพยุงนิดหน่อยครับ ใช้ไม้เท้าหน่อยเนี่ย
อืม <laughs>
ใช้ไม้เท้าหน่อย
อ่า
อ่าก็คุณยาย คุณยายอยู่กับน้าครับ อยู่น้านะน้าผมเอง ครับ คุณยายและ Vios ครับกราบสวัสดีนะครับ คุณยายกับ Vios มาครับแอดมินเล็กน้อยครับขอบคุณมากครับ ยายแข็งแรงอยู่เลยครับผมนะ
อืม <chuckles>
คุณนิดนิด Channel ก็ยายแข็งยายยังแข็งแรงจังเลยคุณยายครับผมนะ
อืม อืม
อืมยายตอนนี้หน่อยดื้อปะ <laughs> พี่ออสดื้อปะ
ดื้อปันหมา
<laughs> ดื้อบันหมา
<laughs> ดื้อปันหมา <laughs> ตีเอา
อืม อืม อืม
ตกเงิน
อืม ตกเงิน
ตกเงิน
อืม
ไอ้ตกทั้งหลังน้องตกทั้งหน้า
อืม
ตกคนละเทือดอกหว่า
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เนอะ
คุณสิริพรเดชทันครับ
เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานแล้วก็ให้
ยายยังดูสดใสแข็งแรงดีแท้
เลี้ยงหลานเอาหลานมาคุ้มแล้วก็ให้หลานตกเงิน
อืม ยายยังดูสดใสแข็งแรงดีแท้ว่าท่าน
อืม
ครับ ก็น้าผมก็ดูแลอยู่ครับผมน้าดูแลอยู่ก็
อืม
ดูแลเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องอะไรทุกอย่างครับผม
อืม
ดีครับคุณยายดีครับ
อืมอืม
ขอขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง
เนี่ยเจริญเจริญ
เจริญเจริญ
อืม
ขอพรขอพรขอพร
<chuckles> ขอพรเจริญเจริญนะ
อืม
หลานที่รักนะเจริญเจริญนะเจริญเจริญรุ่งเรืองมีคนนิยมชมชอบ
ครับผม มีคนรักคนไข้รักน้อยๆรักนานๆขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายครับผมนะ
อืม อืม อืม
โอ้คอมเมนต์มากลับมาหาครอบครัวสบายใจเนาะ Vios ครับคุณนิดๆหน่อยนิดๆ Channel ครับมากครับ ก็สบายใจครับก็ได้มาอยู่กับครอบครัวครับ
อืม
โอ้คอมเมนต์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไม่ได้ลืม
อืม
ถามที่ เอฟ ซี อยากอยากไปเที่ยววังชะโนดไหมน่ะ
คุณแสงเดือนก็สวัสดีคุณยายสวัสดี Vios สวัสดีครับคุณยาย
ถาม เอฟ ซี ที่อยากไปเที่ยววังชะโนดไหมพาไปเที่ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นคุณยายแล้วคิดฮอดอีเมีย <laughs> เด้พี่พี่ Vios
อืม
เออสุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายคุณทองใบนะฮะคิดฮอดอีเมียเนี่ยเห็นคุณยายเหรอ
อืม อืม อืม
ครับกลับมาหาครอบครัวสบายใจเนาะ Vios ใช่ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเออ
อืมอืม มึงก็เลยเป็นคนเว้าดู๋เนาะ
แต่ <laughs> จากคนมาเว้า
อืม
จากผมไม่ค่อยพูดนะไม่ค่อย
เออ เว้าดู๋
น้ำนิ่งไหลลึกนะครับผม
เว้าเบิดมื้อเบิดวัน อีนางน้อยเปิดเบิดมื้อ มึงเว้าดู๋เนาะบักอันนี้ซั้นดอก
อืม สวัสดีจ้า Vios คุณยายน่ารักจังเลย คุณยายน่ารักนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
อืม อืม
คุณลาวันครับสวัสดีครับคุณเดือนเชียงเชียงรายอยู่เชียงรายเนี่ยส่งรูปหัวใจลังบวก
อืม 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 อืม
สวัสดีครับแอด Vios และคุณยายครับกดติดตามให้แล้วนะครับครับคุณมากครับคุณเดือนเชียงรายโอ้คนเหนือเลยนะครับ
อืม อืม
คุณโอเวนก็ส่งรูปหัวใจลังบวกครับคุณคิว ดับเบิลยู อี ตรงข้ามนี้จะเป็นโรงเรียนประถมนะโรงเรียนประถมที่บ้านบ้านพรสวรรค์เนาะ
อืม
อยู่ใกล้บ้านกันนี่แหละครับ
นี่ล่ะ ข้างโรงเรียนนี่ล่ะ ติดโรงเรียนนี่ล่ะ
อยู่หลังตลาดนี่นะครับตรงข้ามเข้าซอยบ้านผม คุณพรทิพย์ก็พรทิพย์ใช่ไหมส่งรูปหัวใจลังบวกครับมาครับคุณ วาย อี เอ็น ก็ส่งรูปหัวใจลังบวกคุณคุณ เจ ไอ แอล แอล ก็ส่งรูปหัวใจลังบวกมากครับที่ส่งรูปหัวใจลังบวกเพิ่มพลังเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดี Vios ด้วยคุณแสงเดือนนะ ครับผม กลับมาอยู่บ้านเลยครับคุณสำราญอ๋อผมมาทำธุระครับที่บ้านครับ
อืม
มาทำธุระที่บ้านครับ ทำเรื่องโอนที่แล้วก็มาคุยเรื่อง ธุรกิจกับน้าครับกับน้าสมุนไพรครับ นี่คุณเล็กน้อยบอกว่าเนี่ยขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรขอให้ลูกลูกๆหลานๆทุกทุกคนค่ะส่งรูปหัวใจนางบวกุ
อืมสาธุ สาธ
สาธุสาธุนะฮะคุณยาย
สาธุ
ครับ
คุณเช่นกันนะคะคุณเล็กน้อย
คุณเล็กน้อยกลับมาอยู่บ้านเลยครับ คุณเล็กน้อยอยู่น่าอยู่ต่างประเทศนะ คุณพิมพ์ ภาพ นะอ่านผิดก็ขอโทษนะครับคุณพิมพา ส่งรูปหัวใจบังลังบวกครับ คุณจุ้ยนครปฐมก็ส่งรูปหัวใจลังบวกครับคุณมากครับ
เลยเว้าดู๋ เป็นคนเว้าดู๋จั่งมึงน่ะ
มันต้อง ฝึกเว้าฝึกเว้าตอนแรกไม่ค่อยเว้าดอก
อืมอืม
พออะไรสดมากก็ต้องฝึกเว้า
นางน้อยนั่นเปิดเบิดมือมึงเป็นมึงเมาดูนะบักอันนี้ซั่นดอก มึงเป็นแต่กี้มึงคือบ่เป็นจังซี่ซั่นดอก
อืม
คือเว้าดูแท้ว่าซิ
งานเกี่ยวกับ YouTube หรือว่าทุกอย่างอ่ะ ต้องเป็นเซลล์เป็นหยังก็ต้องเว้าเก่งๆ เว้าดู
อืม
คุณดาดาลินก็ส่งรูปใจลังบวกครับคุณชูชาติมีสุขก็เยี่ยมเยี่ยมครับลูกไก่เยี่ยมให้ครับคุณสมจิตก็น้องวีออสกับคุณยายน่ารักมากๆเลยจ้าครับคุณยายนะครับ ครับ ก็เลี้ยงผมมาแต่เล็กๆนะครับผมคุณยายนะ
อืมเลี้ยงแต่เล็กๆพุ่นแหละแต่น้อยๆพุ่นล่ะ
ตั้งแต่ แบบเบาะเลย
เห็นบ่ตอนนั้น
โอ้คุณยายเก้าสิบเอ็ดแล้วยังดูแข็งแรงมากๆเลย
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นรูปบ่
ยังยังยังไม่ได้รูปคนเมืองรูปตอนเด็ก
อืมอืมอืม
อืม
พาเข้าโรงเรียนพาอุ้มอย่างน้อยอุ้มตลาดตัว
มากดให้แล้วครับสวัสดีค่ะคุณยายคุณอุไร ปัตตา เทนานังนะครับผมคุณมากครับบางทีผมก็ไม่ได้อ่านนามสกุลเด้อขอโทษขออภัยนะครับ เออ เรื่องมาขาตั้งกล้องมาครับที่บ้าน <laughs> บ้านแม่ เออเดี๋ยวก็กลับไปเอา สวัสดีสวัสดีคุณเล็กน้อยคุณเล็กน้อยก็บอกว่าสวัสดีค่ะฤาษีน้อยสมุนไพร อ่าคุณเล็กน้อยครับ
ค่ะ
อืม แล้วย้ายไปนั่งมา นั่งนั่งนั่งพักนั่งพัก นั่งพักยืนมันสิ ปวดขา
ว้า
ยายลำเนี่ยเขาร้องเพลงประชันกันกับยาย
ร้องเพลงประชันกับยายนะ
เนี่ยรูปใหญ่เห็นไหม
คุณยายนะพรศักดิ์ส่องแสง
นี่ แล้วก็นี่ไง
ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ นี่คุณยายเราปะทะกับพรศักดิ์ส่องแสงนะ
เออ
ตั้งแต่สมัยยัง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แม่หกสิบกว่า
นักร้องดัง
หกสิบกว่า
ตอนนี้หกสิบกว่า
ตอนนี้คุณยายอายุหกสิบกว่านะ
เนี่ยเนี่ย
นี่คุณยายอายุหกสิบกว่า
ตอนตอนนี้
เอออันทั้งใต้แห่งใหญ่
เนี่ยก็มา
เออทั้งใต้แห่งลูกใหญ่
ก็เป็นรู้จัก พรศักดิ์ส่องแสงก็แต่ก่อนก็มา รู้จักคุณยายอยู่เนาะ
เที่ยวขึ้นนะเครื่องลำเดียวกัน
ขึ้นเครื่องลำเดียวกันพรศักดิ์ส่องแสงปะทะกับคุณยายนะร้องเพลง นะ
นั่นนั่นทางใต้นะทางใต้รูปใหญ่นะ
ฮะ ทางใต้รูปใหญ่เนี่ย นี่เห็นไหมถือไม้นะร้องเพลงนะปะทะกับพรศักดิ์ส่องแสงนะสมัยที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันนี่คุณยายนะ อายุหกสิบกว่านะตอนนั้นนะฮะ นี่ร้องเพลงเก่งด้วยฮะร้องเพลงเพราะนะฮะ นี่ พรศักดิ์ยังไม่ไหวเลย
คือมือนี่ก็ร้องได้อยู่
ชมพร พรศักดิ์ก็ยังชมเลยนะฮะพรศักดิ์ส่องแสง
แต่คือมือนี่ยายก็ร้องเพลงได้อยู่
แต่แกก็เสียชีวิตแล้วเนาะครับคุณผักแสงส่องแสงฮะ
ทุกทุก อืม ทุก
Vios Channel.